ที่โรงพยาบาลศุภมิตรเรื่องราวของการดูแลพี่น้องครูบาอาจารย์ หรือว่าพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาเรื่องตานะคะ ต้องมาหาที่นี่และดิฉันวันนี้จะเข้าไปสัมภาษณ์ท่านนายแพทย์เมธโชคชัยชาญประธานกรรมการของ โรงพยาบาลศุภมิตรเรื่องราวของตาบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ค่ะ
โรงพยาบาลศุภมิตรยินดีต้อนรับค่ะ
เรื่องต้อกระจกนี้เราเป็นกรณีพิเศษไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แม้ว่ากรมบัญชีกลางจะ ให้เรียกเก็บได้เราไปตรวจคัดกรองมีรถรับและส่ง ไม่คิดตังค์เพื่อให้คนไม่ต้องเดินทางไกลคนไข้ซึ่งมีสิทธิ์เรื่องของสวัสดิการข้าราชการเบิกจ่ายตรงได้จากกรมบัญชีกลางเราไม่คิดตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวคิวคนไข้คือคนไข้ว่างญาติสะดวกเราใช้เลนส์ของแอลคอนนำเข้าจากสหรัฐอเมริกายังมีการติดตามผลการรักษา
แล้วแล้วหมอบริการดีไหม
ดีมากค่ะ
พาไปครั้งแรกดีไหม
ดีค่ะ ประทับใจ
มีรถรับส่งมีดูแลดีไหม
โอ้ดีมากเลยครับ มีอาหารให้ด้วยครับ
เหมือนเหมือนตาเด็ก ดีขึ้น
ชัดขึ้นชัดขึ้น
ไม่เจ็บเลย
แล้วดีขึ้นไหม
ดีแจ้งโล่ง
ชัดเลยใช่ไหม
ชัด
แจ๋วเลย
ก่อนนี้ทำข้างขวาทางซ้ายทำแล้ว
บริการดี
หนึ่งคืนค่ะหลังผ่าตัดก็อีกหนึ่งวันก็หลังกลับบ้านได้ค่ะ
แจ๋วเลย แจ๋ว
เริ่มคลี่คลาย
ท่านผู้ชมวันนี้ Run for Love แต่ที่สำคัญวันนี้วิ่งเพื่อความรักเพื่อเพื่อการกุศลและก็เพื่อพละพลังของคนเราด้วย
โอ้วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่จะต้องจดจำไปอย่างยาวนานนะครับนี่เป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นการเปิดศักราชเปิดวันในการ run Run for Love นะฮะเป็นวันแรกนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายหลายวันกันเลยทีเดียวแล้วก็มี อินฟลูเอนเซอร์มีนักร้องมีดารานักแสดงเยอะแยะมากมายที่จะมาส่วนร่วมมีส่วนร่วมกับงานที่แสนสำคัญแล้วก็ เปลี่ยนไปด้วยพลังนะ
ดีใจนะครับเห็นพี่น้องอสม โดยเฉพาะวันนี้อำเภอเมืองนะครับเฉพาะอำเภอเดียวนะครับ มาร่วมนะครับในกิจกรรมเปิดงาน Run for Love หนึ่งถึงสิบสี่ นะครับวิ่ง สิบแปด อำเภอเพื่อหารายได้ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพของจังหวัดสกลนครนะครับใน สิบสี่ วันท่านสะดวกเข้าไปวิ่งวันไหนวิ่งได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่การแข่งขันนะครับแต่เป็นวิ่งอารมณ์ดีครับผม Run for Love ครับ
Run for Love ขอบพระคุณแทนนายกด้วยขอบคุณพี่น้องแทนพี่น้องชาวสกลนครมาร่วมไม้
ร่วมมือดีมากครับ
ดีใช่ไหม
ดีมากครับ
เป็นการปลุกพลังในการสร้างสุขภาพ
Run for Love
พร้อมร่วมกับทางหน่วยงานราชการและชุมชนเสมอครับ
นี่คือกำลังของอสมและพี่น้องประชาชนคนจังหวัดสกลนครวันนี้เรามาวิ่งเพื่อรักวิ่งเพื่อการกุศลและวิ่งเพื่อสุขภาพของทุกคน Run for Love